การละอวิชชาโดยตรง ธรรมทั้งปวงไม่ควรยึดมั่น ภิกขุรูปหนึ่งได้ทูลถามพระผู้มีพระภาคเจ้าดังนี้ว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ธรรมอย่างหนึ่งมีอยู่หรือไม่หนอ ซึ่งเมื่อภิกขุละได้แล้ว อวิชชาย่อมละไป วิชชาย่อมเกิดขึ้นพระเจ้าข้า ภิกขุ ธรรมอย่างหนึ่งมีอยู่แล ซึ่งเมื่อภิกขุละได้แล้ว อวิชชาย่อมละไป วิชชาย่อมเกิดขึ้น ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ธรรมอย่างหนึ่งนั้นคืออะไรเล่าหนอ ซึ่งเมื่อภิกขุละได้แล้ว อวิชชาย่อมละไป วิชชาย่อมเกิดขึ้น ภิกขุ อวิชชานั่นแลเป็นธรรมอย่างหนึ่ง ซึ่งเมื่อภิกขุละได้แล้ว อวิชชาย่อมละไป วิชชาย่อมเกิดขึ้น ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ เมื่อภิกขุรู้อยู่อย่างไร เห็นอยู่อย่างไร อวิชชาจึงจะละไป วิชชาจึงจะเกิดขึ้นพระเจ้าข้า ภิกขุ หลักธรรมอันภิกขุในกรณีนี้ได้สดับแล้วย่อมมีอยู่ว่า สิ่งทั้งหลายทั้งปวง อันใครๆไม่ควรยึดมั่นถือมั่น ดังนี้ ภิกขุ ถ้าภิกขุได้สดับหลักธรรมข้อนั้นอย่างนี้ว่า สิ่งทั้งหลายทั้งปวง อันใครๆไม่ควรยึดมั่นถือมั่น ดังนี้แล้วไซ ภิกขุนั้นย่อมรู้ยิ่งซึ่งธรรมทั้งปวง ครั้นรู้ยิ่งซึ่งธรรมทั้งปวงแล้ว ย่อมรอบรู้ซึ่งธรรมทั้งปวง ครั้นรอบรู้ซึ่งธรรมทั้งปวงแล้ว ภิกขุนั้นย่อมเห็นซึ่งนิมิตทั้งหลายของสิ่งทั้งปวงโดยประการอื่น ย่อมเห็นซึ่งจักขุโดยประการอื่น ย่อมเห็นซึ่งรูปทั้งหลายโดยประการอื่น ย่อมเห็นซึ่งจักขุวิญญาณโดยประการอื่น ย่อมเห็นซึ่งจักขุสัมผัสโดยประการอื่น ย่อมเห็นซึ่งเวทนาอันเป็นสุขก็ตาม เป็นทุกข์ก็ตาม มิใช่ทุกข์ มิใช่สุขก็ตาม ที่เกิดขึ้นเพราะจักขุสัมผัสเป็นปัจจัยโดยประการอื่น ย่อมเห็นซึ่งโสตะโดยประการอื่น ย่อมเห็นซึ่งเสียงทั้งหลายโดยประการอื่น ย่อมเห็นซึ่งโสตวิญญาณโดยประการอื่น ย่อมเห็นซึ่งโสตสัมผัสโดยประการอื่น ย่อมเห็นซึ่งเวทนาอันเป็นสุขก็ตาม เป็นทุกข์ก็ตาม มิใช่ทุกข์ มิใช่สุขก็ตาม ที่เกิดขึ้นเพราะโสตสัมผัสเป็นปัจจัยโดยประการอื่น ย่อมเห็นซึ่งฆานะโดยประการอื่น ย่อมเห็นซึ่งกลิ่นทั้งหลายโดยประการอื่น ย่อมเห็นซึ่งฆานวิญญาณโดยประการอื่น ย่อมเห็นซึ่งฆานสัมผัสโดยประการอื่น ย่อมเห็นซึ่งเวทนาอันเป็นสุขก็ตามเป็นทุกข์ก็ตามมิใช่ทุกข์มิใช่สุขก็ตามที่เกิดขึ้นเพราะฆานสัมผัสเป็นปัจจัยโดยประการอื่น ย่อมเห็นซึ่งชิวหาโดยประการอื่น ย่อมเห็นซึ่งรสทั้งหลายโดยประการอื่น ย่อมเห็นซึ่งชิวหาวิญญาณโดยประการอื่น ย่อมเห็นซึ่งชิวหาสัมผัสโดยประการอื่น ย่อมเห็นซึ่งเวทนาอันเป็นสุขก็ตามเป็นทุกข์ก็ตามมิใช่ทุกข์มิใช่สุขก็ตามที่เกิดขึ้นเพราะชิวหาสัมผัสเป็นปัจจัยโดยประการอื่น ย่อมเห็นซึ่งกายะโดยประการอื่น ย่อมเห็นซึ่งโผฏฐัพพะทั้งหลายโดยประการอื่น ย่อมเห็นซึ่งกายวิญญาณโดยประการอื่น ย่อมเห็นซึ่งกายสัมผัสโดยประการอื่น ย่อมเห็นซึ่งเวทนาอันเป็นสุขก็ตามเป็นทุกข์ก็ตามมิใช่ทุกข์มิใช่สุขก็ตามที่เกิดขึ้นเพราะกายสัมผัสเป็นปัจจัยโดยประการอื่น ย่อมเห็นซึ่งมนะโดยประการอื่น ย่อมเห็นซึ่งธรรมารมณ์ทั้งหลายโดยประการอื่น ย่อมเห็นซึ่งมโนวิญญาณโดยประการอื่น ย่อมเห็นซึ่งมโนสัมผัสโดยประการอื่น ย่อมเห็นซึ่งเวทนาอันเป็นสุขก็ตามเป็นทุกข์ก็ตามมิใช่ทุกข์มิใช่สุขก็ตามที่เกิดขึ้นเพราะมโนสัมผัสเป็นปัจจัยโดยประการอื่น ภิกขุ เมื่อภิกขุรู้อยู่อย่างนี้เห็นอยู่อย่างนี้แล อวิชชาจึงจะละไป วิชชาจึงจะเกิดขึ้น